สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็มาหาแหย่ไข่มดแดงนะฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะฮะ ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ ก็แถวนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ช่วงเข้าพรรษานะฮะ เดี๋ยวออกพรรษาก็จะไม่มีครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กิน เดี๋ยวมาหาไข่มดแดงไปแกงเย็นนี้หน่อยครับ ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะ มีอุปกรณ์ก็มีไม้ฮะ มีไม้ มีถาด มีแป้งมันนะฮะ พอดีจอดปุ๊บก็เจอหนึ่งรังนะฮะ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ รังมดแดงนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ว่าไข่มดแดงเราจะได้น้อยได้มากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแหย่ไข่มดก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้เยอะไหมนะครับ มาดูกันครับ แหย่ไข่มดแดงนะฮะ รังแรกนะครับ มันชอบแอบครับ ต้องเดินหานิดนึงฮะ ตามพุ่มๆนะฮะ มาดูไข่นะครับ จะมีไหมครับ นี่นะฮะ ซูมใกล้ๆหน่อยนะฮะ เผื่อจะได้เห็นครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ